กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่รักมึงจริงก็กูโดนทิ้งมาแบบนี้ก็แบบนี้นะเตะเตะกูโดนแบบนี้นะแบบนี้นะเป๊ะเป๊ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ vj.หวานขม ลมพัดตึ้งจากสังกัดก๊อตค่ะ ไลฟ์ทุกๆ2 ทุ่มขึ้นไปนะคะ ครอบครัวหนู แม่เขาเลี้ยงหนูมาตลอดค่ะ ด้วยความที่แม่หนูกับพ่อหนูเลิกกันตั้งแต่7 ขวบ หนูก็จะเห็นแม่เขาทำงานมาตลอดเลย แล้วท่านก็จะบ่นว่าเหนื่อย เมื่อไหร่จะมีงานทำสักที แล้วเราก็โดนแบบ <laughs> โดนคำพูดพวกนั้นตอกย้ำแล้วเราก็คิดในใจเสมอว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีรายได้ขึ้นมาเนี่ย เราจะเอามาจุนเจือครอบครัว แล้วอยากจะเป็นเสาหลักให้ได้ อยากจะช่วยเหลือครอบครัวให้ได้ เพราะไม่อยากให้แม่บ่นแบบนี้แล้วว่าเพราะว่าท่านก็แก่แล้วอะค่ะ ตอนนี้ก็อาศัยอยู่3 คนนะคะ มีแม่ มีพี่สาว แล้วก็มีหลานชายคนเล็ก4 ขวบ ก็ครอบครัวหนูจะเป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะว่าด้วยความที่หนูทำงานด้านนี้แล้วพี่เขาก็เรียนไม่จบค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูเด็กๆเนี่ยพี่ออกโรงเรียนเพื่อให้หนูได้เรียน เพราะครอบครัวเราไม่ได้มีฐานะที่ดีอะไรมากมายค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำ Bigo Live คือหนูเริ่มต้นจาก หนูเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะตอนนั้น คือมันเป็นช่วงปิดเทอม แล้วคราวนี้หนูก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วเพื่อนเขาก็เล่น Bigo Live ด้วยความที่หนู เพื่อนเขาแนะนำค่ะ บอกว่าเออลองมาไลฟ์ดูสิ แกร้องเพลงเป็นนะ แกก็ลองมาไลฟ์ดูเผื่อได้ของขวัญ แล้วของขวัญเนี่ยมันเอาไปแลกเป็นเงินได้ด้วย แกจะได้ช่วยแม่เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่เชื่อหรอกค่ะตอนแรก เพราะว่าหนูไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ลองเพราะว่ามันลองมันไม่เสียหายอะไรค่ะ เพราะว่าเราก็มีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้ว เราก็แค่ตั้งกล้องไลฟ์แล้วก็ร้องเพลงที่เราชอบให้ user ได้ฟังให้ user ได้ชม ก็ลองทำดูค่ะ ช่วงแรกๆก็มีคนดูประมาณ100 กว่าค่ะ เดือนแรกได้ 3,000 บาทค่ะ เดือนที่2ได้ประมาณแสนกว่า เพราะว่าหนูจัดตั้งแต่วันแรกวันที่1แล้วก็ยันวันสุดท้ายแล้วหนูก็จัดเกือบทุกเวลาแล้วคราวนี้หนูก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะพิสูจน์ตัวให้แม่เห็นว่าหนูทำได้แล้วไม่ได้ขโมยเงินแม่มาให้แม่นะ ไม่ได้ทำให้แม่ดีใจเก้อนะ <laughs> แม่ร้องไห้ค่ะ แล้วแม่ก็บอกว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอเพราะว่าตอนไปเบิกเงินที่ธนาคารก็ยื่นให้แม่ตรงนั้นเลย คนก็หันมามองกันว่าทำอะไรอะไรเงี้ยแม่ท่านก็ร้องไห้แล้วท่านก็บอกว่าเชื่อแล้ว เพราะว่าเงินในบัญชีท่านอ่ะมีไม่ถึงแสนด้วยซ้ำก็เลยเชื่อปัจจุบันแม่ก็เข้ามาดูไลฟ์อยู่นะคะ แต่ก่อนคุณแม่นี่จะเปิดร้านขายของทุกวันเลยค่ะแล้วก็ไปลากของ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆไปลากของมาขายทุกๆวันเดี๋ยวนี้ก็ หนูก็ช่วยแม่ไปลากของเองแล้วก็เอาเงินที่ได้จากการไลฟ์บิโก้ไลฟ์อะค่ะมาช่วยในการซื้อของก็คือส่วนหนึ่งแบ่งให้คุณแม่ไปลงทุนขายของชำค่ะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ช่วยค่าการศึกษาของหลานแล้วก็ค่านมหลาน เป้าหมายต่อไปอยากทำอะไรอยากเป็นนักร้องค่ะตอนนี้ก็แต่งเพลงอยู่แต่ว่าเพลงก็ไม่ได้ดังอะไรค่ะก็มีพอมีคนฟังบ้างอยากจะ แบ่งเบาภาระคุณแม่ให้มากที่สุดค่ะเพราะไม่อยากให้ท่านทำงานแล้วท่านแก่แล้วค่ะตอนนี้ก็อายุ70กว่าด้วยด้วยความที่ แม่หนูมีหนูตอนที่อายุสูงอะค่ะพอเวลาเดินด้วยกันก็จะเหมือนยายกับหลานเดินคู่กันคนก็จะชอบทักว่ายายแต่ไม่ชอบทักว่าแม่เขาก็เคยมาถามนะคะว่าแบบ แกภูมิใจไหมที่มีฉันเป็นแม่อะไรเงี้ยเหมือนยายเลยไม่มีใครทักเป็นแม่เลยอะไรเงี้ยก็บอกว่าภูมิใจเพราะว่ามันไม่เกี่ยวหรอกน่าจะแก่หรือไม่แก่ก็แม่หนูเหมือนเดิมอะไรเงี้ย บีโก้เนี่ยเป็นเหมือนเวทีหนึ่งที่เหมือน ได้หนูมาโชว์ของโชว์ความสามารถเพื่อแบบมีใครที่เขา มองเห็นความสามารถหนูเขาจะได้แนะนำบางคนเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงเขาก็มาพิมพ์หน้าไมค์เพื่อแนะนำเราให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นแบบควรร้องอย่างนี้นะท่อนนี้ควรร้องอย่างนั้นนะหนูก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้นหนูจะซึมซับทุกอย่างเวลา user เข้ามา เขาจะมีคนทุกคนจะมีเจอเหตุการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกันหนูก็จะศึกษาจากเขาบางคนเขาสามารถแนะนำเราได้เขารู้เยอะกว่าเราอะค่ะ เขาก็สามารถพูดคุยในสิ่งที่เราไม่รู้ได้บางคนก็ทักมาหลังไมค์แล้วก็บอกว่ารับงานไหมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หนูก็ได้มีโอกาสแข่ง Bigo Voice ด้วยค่ะล่าสุดนี้แข่งได้ที่2แล้วก็ได้ไปเรียนร้องเพลงที่ B Star ด้วยค่ะ ค่ะอยากจะบอกกับน้องๆพี่ๆที่สนใจอยากจะเป็น VJ Bigo Live นะคะลองก้าวออกมาจากกรอบดูค่ะลองทำดูไม่เสียหายนะคะแล้วเราแบบว่าชื่นชอบความสามารถอะไรเราก็ลองปล่อยดูโชว์ความสามารถที่เราคิดว่าเรามีอยู่ในตัวดูค่ะแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราค่ะแค่คิดคุณก็ชนะแล้วคุณลองทำยิ่งชนะเข้าไปใหญ่
Bigo Bigo.